สวัสดีครับ <coughs> อุบลคนบ้านโป่งครับ ได้เฮ็ดให้กินกินแลงครับได้ทอดไข่มื้อนี้ เฮ็ดหม้องที่มันง่ายๆครับ ทอดไข่ บ่ใส่หยังหลายครับใส่กระเทียมนี่ครับ แล้วก็พริก ผงชูรสน้ำปลาเนี่ยครับ บ่ใส่หลายอย่าง มันเลยครับ บ่ทันได้เปิดไฟตัวนี้ น้ำมันใส่หม้อเลยครับ ทอดไข่ อุ้ยยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลาย ไข่ครับทอดไข่4ลูก4หน่วยมื้อนี้ ทอดไข่4หน่วย4ฟอง ทอดไข่ ฮ้อนๆ กับอาหารมื้อเช้านี่ครับกับข้าวมื้อเช้านี่ โน่นแกงปลาแห้ง ใส่ผักหยังบุนี่ ทัพพีทัพพี ปลาครับ กะเอา พอแล้วก็ผงชูรสผงนัว ช้อนเลย ใส่ลูกโดดครับ ผ่อนไฟหน่อยก่อน อ่อนแล้วใส่ลงไป ยุง ยุงน้ำลายพี่น้อง จานไว้ใส่ก่อน แก้วอยู่ไหน ยุง ตบยุงก่อนตบยุงก่อน โอ้ดังแตบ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 ว่ะ สักเป๊กก่อนครับ พอกินก็แซ่บ นี่ก็ดองไว้ครับเมื่อกินตัวนี้ กินที่บัวดอง วันนี้เอาสักเป๊กพอละ หอม หอมทอดไข่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ใส่หอม ไม่ได้ใส่หอมแดงเลยใส่แต่กระเทียม นี่ก็กับข้าวมื้อเช้านี่ครับ แกงปลาฮิโกใส่ ผักนี่ยัง บ่รู้จักหรอก แล้วก็ทอดขี้โป่มครับ ทอดขี้โป่ม อาหารเก่าๆนี่แหละ วันนี้แก้วพวกนี้บ่กินวันนี้เดี๋ยวทิ้ม อาหารเก่าแล้ว พอแล้วครับ ทอดไข่ทอดไข่ ช้อนก่อน มา เรียบร้อยครับ ไปกินข้าวกันครับพี่น้อง พู้นละกินเทิงบ้านนะครับ กินบนเฮือนหมดแล้ว เฮือนหมดแล้วครับ เพราะว่ายุงหลายครับ ยุงอยู่ใต้ยุงหลายขนาดเลยล่ะ